นี่เป็นผลงานของผู้กำกับที่เรียกว่ามีแนวทางที่ชัดเจนมากคนหนึ่ง ที่หลายเรื่องเราก็ชอบมาก แต่ก็มีบางเรื่องที่ก็งงๆเหมือนกัน แต่ถึงจะงงเขาก็มีลูกเล่นมีสไตล์ที่น่าสนใจละกัน ซึ่งคราวนี้เป็นการร่วมงานครั้งที่ 4 กับนักแสดงคู่บุญแล้วกันนะ ก็คือผลงานของ Yorgos Lanthimos กับ Emma Stone เรื่องนี้จะน่าสนใจจะ work ไหมหรือจะแปลกเกินไป เดี๋ยวมาคุยกันกับหนังเรื่องใหม่ของเขา BUGONIA คือเรื่องนี้เนี่ยถ้าพูดไปก็มองว่าเห็นความแตกต่างตั้งแต่ดูตัวอย่างเลยนะ กับแนวหนังที่มีลักษณะพิเศษ มีแนวเนื้อเรื่องที่แปลกๆหน่อย ก็น่าสนใจดีกับแนวคิดแปลกๆแบบนี้นะ ซึ่งคำว่าแปลกเนี่ยคือดูตั้งแต่เนื้อเรื่องเลยนะ คือเรื่องย่อของเรื่องนี้เนี่ยมันก็พูดถึงชายสองคน ชื่อว่าเท็ดดี้กับดอน ซึ่งแบบว่ามีความเชื่อมากเลย ว่าโลกกำลังโดนทำลายจากพวกบริษัทใหญ่ยักษ์ใหญ่โน่นนี่นั่น พวกทุนนิยมทั้งหลายที่ทำธุรกิจทำลายล้างโลก คือเขาเนี่ยเลี้ยงผึ้งด้วย แล้วก็ประมาณว่าศึกษาผึ้งว่ามันโดนมนุษย์เนี่ยทำลายระบบนิเวศสูญเสียไปเพราะว่าไอ้พวกนายทุนนี่แหละ แล้วก็เล็งเห็นว่าเจ้าของบริษัทผลิตยาคนหนึ่งแล้วกันก็คือมิเชลไอเนี่ยเป็นตัวการเลย แล้วก็เชื่อมั่นอย่างเต็มที่เลยว่านอกจากเป็นตัวการทำลายล้างโลกแล้วเนี่ยเธอคนนี้เป็นมนุษย์ต่างดาวแน่นอน ก็เลยวางแผนกัน2คนนี่แหละดอนกับเท็ดดี้เนี่ยไปจับตัวมิเชลมา จับตัวมาได้ปุ๊บโกนผมทิ้งหมดเลยเพราะเชื่อว่าเส้นผมเนี่ยคือเครื่องมือติดต่อกับยานแม่ แล้วก็ขังมิเชลไว้ในห้องใต้ดิน บังคับให้มิเชลเนี่ยบันทึกคำสารภาพแล้วก็ติดต่อสื่อสาร สั่งให้กลุ่มมนุษย์ต่างดาวเนี่ยล้มเลิกแผนการที่จะทำลายล้างโลกเพราะเขาเชื่อมั่นว่าเธอคนนี้นี่แหละคือมนุษย์ต่างดาวอย่างแน่นอน เนื้อเรื่องคือประมาณนี้เลย เพราะว่า story จริงๆของมันอ่ะมันคือการเล่นกับความเชื่อของคนดูว่าคุณจะเชื่อเท็ดดี้ไหมสิ่งที่เท็ดดี้พูดสิ่งที่เท็ดดี้ทำเนี่ยมันพยายามจะกล่อมคนดูนะเหมือนหนังเชิงจิตวิทยาเลยโต้เถียงกันหักล้างกันไปหักล้างกันมาระหว่างมิเชลกับเท็ดดี้นะซึ่งอารมณ์ของหนังเนี่ยมันก็คือหนังที่ ใช้คำว่าเป็นดราม่าจิตวิทยาได้แบบเต็มขั้นเลย นั่งดูไปเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าหนังมันก็เป็นหนังดราม่าอาชญากรรมได้ระดับหนึ่งนะถ้ามองว่าสิ่งที่เท็ดดี้ทำมันคืออาชญากรรมที่จับคนมาเป็นตัวประกันเนี่ยแต่ทีนี้หนังมันดำเนินเรื่องด้วยการที่ต่อรองพูดคุย ใช้หลักจิตวิทยาในการเอาตัวรอดของนางเอกของมิเชลเนี่ยซะส่วนใหญ่เลยรวมถึงฝั่งเท็ดดี้ด้วยนะที่อยู่กับดอนเนี่ยสิ่งที่เท็ดดี้ทำสิ่งที่เท็ดดี้สอนดอนเนี่ยมันเหมือนเป็นการ ล้างสมองนิดๆอ่ะมันก็คือใช้หลักจิตวิทยาเลยแหละในการควบคุมคนที่เหมือนมีอำนาจด้อยกว่าให้ทำตามอย่างที่ต้องการได้ขณะที่มิเชลก็เหมือนกันที่เขาอยู่ในตำแหน่งของผู้บริหารที่ หนังมัน set up ให้เห็นเลยตั้งแต่ตอนต้นเรื่องว่าเขาก็เป็นหนึ่งคนที่มีจิตวิทยาในการทำงานที่ควบคุมคนทำงานภายในบริษัทเขาวิธีการสั่งงานโน่นนี่นั่น ซึ่งทั้งสองฝั่งเนี่ยมันเหมือนเป็นคนที่มีแนวคิดมีวิธีการ ควบคุมคนอื่นทั้งคู่นะเสร็จแล้วมาปะทะกันในห้องใต้ดินเนี่ยเวลาพูดคุยเวลาสนทนากันเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังมันน่าตื่นเต้นขึ้นมาได้นะไฮไลท์มันคือบทสนทนาตรงนี้แหละที่ต่างคนต่างหาวิธีการหลอกล่อฝั่งตรงข้ามให้ได้อย่างใจนะซึ่งอารมณ์เนี้ยมัน battle กันสนุกมากเน้นกันที่ การใช้ mindset ต่างๆในการสนทนากันถึงถ้าใครชอบหนังแนวที่แบบว่ามีเรื่องบทสนทนาเยอะๆเนี่ยนี่คือไฮไลท์เรื่องหนึ่งโดยที่ตัวหนังเองเนี่ยไอ้บทสนทนาเหล่านี้เนี่ยมันก็สะท้อนหลายๆสิ่งหลายอย่างนะมันก็ไม่ได้พูดพร่ำเพรื่อนะมาเป็นบทสนทนาที่เสียดสีสังคมเสียดสีระบบต่างๆได้เยอะแยะมากมายคือดูเอามันก็ได้ดูจะแบบว่าไปนั่ง crack dialogue พวกนี้ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งกับการที่มันแฝงสอดแทรกปัญหาสังคมต่างๆแม้แต่ความเป็นมนุษย์อะไรบางอย่างเนี่ยก็ใส่ไว้เยอะเหมือนกันคือเนื้อเรื่องเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าตอนนี้ที่เรารีวิวเนี่ยพยายามจะหลบเลี่ยงวิธีการที่จะ spoil ไปแล้วนะเพราะว่าจริงๆหนังมันมีไฮไลท์อยู่ตรงที่การหักมุมการหักเหลี่ยมอะไรบางอย่างกันอยู่ด้วย แต่ว่าพูดถึงวิธีการนำเสนอของผู้กำกับเนี่ยเน้นไปที่การเล่นกับจิตวิทยานี่แหละแล้วก็หลอกล่อคนดูว่าคุณจะเชื่อใครคืออารมณ์หนึ่งเท็ดดี้ก็เหมือนคนบ้าทั่วไปที่แบบว่าทฤษฎีสมคบคิดเต็มหัวไปหมดแต่สิ่งที่เขาทำบางทีมันก็ make sense ขึ้นมาได้เหมือนกันนะบางทีก็น่าเชื่อถือเหมือนกัน ขณะเดียวกันตัวมิเชลเองเนี่ยเราก็ดูว่าเขาเป็นเหยื่อที่โดนจับมาทรมานโดยคนบ้าโดยคนโรคจิต แต่บาง moment ผู้หญิงคนนี้ก็แปลกๆอาจจะเป็นจริงอย่างที่เท็ดดี้พูดก็ได้ซึ่งกลวิธีของผู้กำกับที่ใช้ทำตรงนี้เรารู้สึกว่ามันให้อารมณ์สมดุลระดับหนึ่งนะที่เรียกว่าเป็นการให้ข้อมูลแฝงไปแล้วกันอารมณ์หนังที่ได้มันก็เลยไม่ได้แบบว่าเป็นหนังดราม่าอาชญากรรมซะทีเดียวแต่มันมีความตลกร้ายเสียดสีสูงอยู่เหมือนกันแล้วก็มีลูกล่อลูกชนตรงนี้แหละกับแนวความคิดของพฤติกรรมต่างๆเนี่ย ซึ่งมันใช้องค์ประกอบเหล่านี้ในการหล่อเลี้ยงคนดูไปให้เกิดแนวความคิดโอนเอียงไปตามความคิดของตัวละครต่างๆนานานะถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ดีมากรวมถึงการแสดงที่ทั้ง Emma Stone แล้วก็ Jesse Plemons มอบให้กับหนังเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหสุด คือคนละแบบกับที่เราเห็นใน Poor Things คนละแบบกับที่เราเห็นใน Favourite นะสำหรับ Emma Stone น่ะก็คือเรารู้สึกว่าเขาสามารถ present คนที่อยู่ในตำแหน่งสูงแล้วแบบใช้จิตวิทยาในการคุยกับคนเก่งมาก อารมณ์ไม่เหมือนกับนักธุรกิจนะแต่เหมือนแบบเป็นคนที่มีจิตวิทยาสูงอะเวลาจะคุยกับใครเนี่ยมันน่าเชื่อถือมันน่าเคารพมันน่าเกรงขามอะไรเงี้ยซึ่ง Emma Stone เนี่ยสามารถ present สิ่งเหล่านี้ออกมาได้ขณะที่ Jesse Plemons เนี่ยตัวละครของเท็ดดี้เนี่ยคือคุกคามด้วยความไม่แน่นอนใน พฤติกรรมไม่สามารถคาดเดาได้ว่าในหัวคิดอะไรอยู่ตรรกะความคิดของเท็ดดี้เนี่ยมันผิดเพี้ยนไปแค่ไหนแล้วเนี่ย มันไม่สามารถบ่งบอกได้เลยวิธีการแสดงเขาก็เลยคาดเดาไม่ได้ในพฤติกรรมอะไรบางอย่างนะซึ่งอารมณ์แบบเนี้ยถือว่านักแสดงสองคนเนี้ยทำได้ดีมากแล้วมันเอามาประชันกันนะกับคนที่เหมือนวางแผนทุกอย่างบทของ Emma Stone เนี่ยทุกอย่างเหมือนมีแผนในหัวตลอดเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ยเหมือนวางแผนเหมือนหวังผลข้างหน้าไว้ตลอดขณะที่เท็ดดี้เนี่ยนะเป็นตัวละครที่คาดเดาไม่ได้พฤติกรรมปรวนแปรเลรวนตลอดเวลา อารมณ์เหมือนคนบ้าคุยกับคนดีอะ แต่ทุกคำพูดทุก dialogue ทุกบทสนทนาเนี่ยมันกลายเป็นการประชันกันทางจิตวิทยาแล้วก็เสียดสีสังคมไปด้วยคือหนังเรื่องนี้อย่างที่บอกเล่าเรื่องของการจับตัวประกันนี่แหละแต่ว่าสิ่งที่หนังมันจะสื่อเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมี message ที่ดีที่เกี่ยวกับสังคมโลกเกี่ยวกับวิธีคิดของมนุษย์เกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมธรรมชาติทุกอย่างเลยซึ่งมันทำได้ดีมากเลยคือความแฟนตาซีของมันอะใช้คำว่าแฟนตาซีก็ได้นะคือตัวหนังเองเนี่ยมันมีบาง part ละกันนะที่มีความ surreal อยู่ซึ่งทำให้รู้สึกว่าตอนดูตอนแรกนะก่อนที่หนังมันจะเฉลยทุกอย่างเนี่ยเรารู้สึกว่าไอ้ความ surreal ของมันเนี่ย มันเหมือนเป็นการแต่งเติมอารมณ์ให้คนดูรู้สึกลังเลว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันอยู่ในความคิดมันอยู่ในหัวหรือเปล่าหรือเป็นความ surreal หรือยังไง สุดท้ายเฉลยอะไรออกมาเนี่ยก็ตอบคำถามคุณได้แล้วกันแต่ตอนนี้หนังมันใช้วิธีการแบบเนี้ยทั้งข้อมูลจริงทั้งพฤติกรรมตัวละครทั้ง ภาพบางอย่างที่เป็น surreal เนี่ยให้ ประกอบกันละกันคือ ต้องดูจนจบอะแล้วจะเข้าใจบริบททั้งหมดของมัน สิ่งที่หนังมันจะสื่อนะคือถ้าดูไม่จบก็จะได้แต่ความแปลก ระหว่างที่ดูนี่ เหมือนได้คำตอบอย่างหนึ่ง ด้วยเนื้อเรื่องของมันนะแต่พอบทสรุปเนี่ยมันเป็นภาพรวมของหนังทั้งหมดแล้วกันถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้เน้นอยู่ที่การแสดงเป็นหลักเพราะว่าเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยมีนักแสดงอยู่ประมาณ 2-3 คนเองนะประชันกันตลอดทั้งเรื่องแต่ว่าไฮไลท์มันอยู่ที่การนำเสนอภาพด้วยนะที่มันทำให้ดูไม่น่าเบื่อหนังที่เน้นคุยกันในห้องใต้ดินเนี่ยแต่ว่าสามารถนำเสนอภาพองค์ประกอบอื่นการแทรก detail ตัวละครเข้าไปการมีฉากย้อนอดีต flashback ไปต่างๆเนี่ยสไตล์ภาพหรือแนวทางการนำเสนอเรื่องราวพวกนี้เรารู้สึกว่าเอามาเสริมให้การสนทนามันเฉียบคมมากๆสนุกไปกับบทสนทนาเหล่านั้นได้ตลอดทั้งเรื่องรวมถึงงาน sound ด้วยนะคือเหมือนตั้งใจอ่ะเรารู้สึกว่าหนังมันใช้เพลงประกอบใช้ sound ที่มันดูใหญ่เกินหนังมากๆอ่ะคือโอเคเดาว่านี่มันเป็นเสียงในหัวของเท็ดดี้อ่ะก็คือเขากำลังกู้โลกอ่ะเขากำลังทำภารกิจที่กำลังจัดการกับมนุษย์ต่างดาวที่มาคุกคามโลกอ่ะแล้ว sound ดนตรีประกอบมันเลยยิ่งใหญ่มากประหนึ่งว่า นั่นแหละสถานการณ์ มนุษย์โลกโดนคุกคามเนี่ย อารมณ์ประมาณแบบ ID4 อารมณ์ประมาณแบบ War of the World เลยนะสำหรับดนตรีประกอบแล้วกัน อารมณ์ประมาณหนังแนวนั้นอะซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นความขัดแย้งกันดี คือภาพมันไม่ได้มีอะไร มันเป็นบ้านชนบทโล่งๆ ห้องใต้ดิน แต่ sound แบบยิ่งใหญ่อย่างกับมนุษย์ต่างดาวบุกโลกอะไรเงี้ย ซึ่งมันเหมือนเป็นการเสียดสี วิธีคิดของตัวละครเสียดสีตัวหนังไปด้วยในตัวนะ มันเลยทำให้มีสีสันตรงนี้ด้วย ที่พอดูในโรงแล้วแบบว่าเออว่ะ มันมีองค์ประกอบเหล่านี้ที่มากระตุ้นให้คนดูแบบไม่เบื่อไง เพราะอย่างที่บอกว่าหนังมันเต็มไปด้วยบทสนทนาเนี่ย มันต้องมีลูกเล่นเหล่านี้ งานภาพประหลาดๆ sound ประหลาดๆ การแสดงที่สุดโต่งอะไรบางอย่างเนี่ย มาเป็นตัวกระตุ้น ไฮไลท์ที่ถือว่าสุดยอดที่สุดก็คือแนวความคิดละกันนะสำหรับหนังเรื่องนี้ที่สุดท้ายแล้วสิ่งที่มันเฉลยในหนังอ่ะเรารู้สึกว่ามันกระแทกดี มันจุกดีอ่ะ คือหลายๆเรื่องที่หนังมาทั้งเรื่องเนี่ยเป็นอีกแนวนึงแล้วหักมุมตอนจบอะไรเงี้ย มันอารมณ์แบบนั้นแหละ อารมณ์มีความหักมุม อารมณ์มีความเฉลยที่ทำให้คนดูต้องอึ้งไปเหมือนกันนะ แต่เรารู้สึกว่าถึงมันจะเฉลย ถึงมันจะหักมุมแล้วก็ตามเนี่ย แต่ message มันชัดเจน และเป็น message ที่ดีด้วย ที่สะท้อนอะไรหลายๆอย่างในโลกเราเนี่ยได้ดีมากๆเลย กลายเป็นบทสรุปที่คมมากๆอ่ะในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์สิ่งต่างๆ รอบตัวเราตอนนี้เนี่ยนะ มันเข้ากับยุคสมัย มันเข้ากับยุคปัจจุบันมากเลย อย่างที่เราเคยคุยกันไปตอนที่เราเห็นตัวอย่าง ในคลิปที่เราทำเรื่องเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ก่อนหน้านี้นะ ก็คือว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังรีเมคมาจากหนังเกาหลี หนังต้นฉบับเนี่ยฉายตั้งแต่ปี 2003 เราก็ไม่ได้ดูนะว่าต้นฉบับเป็นยังไง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเนื้อเรื่องแนวเนี้ยที่หนังต้นฉบับมันทำไว้เนี่ยเมื่อ 20 กว่าปีก่อนเนี่ยพอมาดูยุคนี้มันกลายเป็นว่าหนังมันเข้ายุคเข้าสมัยมากเลยนะ ไม่แน่ใจว่าดัดแปลงมาเยอะมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่า message ยังชัดเจนอยู่ message มันยังกระแทกคนดูได้ดีอะสภาพสังคมในยุคนี้ไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหนังเนี่ยไอบทสรุปตรงนี้นะ มันคือสิ่งที่สามารถจะสะเทือนได้เลย 20 ปีผ่านไป มันยังมีความหมายที่ดีมากๆ ในการที่จะสะท้อนปัญหาหรือเสียดสีสังคมเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมเหล่านี้นะ กลายเป็นจุดขายที่ดีเลยนะสำหรับบทสรุปของหนัง อย่างที่บอกเราจะไม่ spoil ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงคุณต้องไปดู แล้วถ้าดูแล้วรู้สึกคิดเห็นยังไงกับบทสรุปแบบนี้นะ ลองมาคอมเมนต์กันได้ มันถือว่าเป็นสิ่งที่หนังมันสามารถจี้จุดได้ละกันเรามองอย่างนี้
ให้คะแนนมา
โดยรวมถือว่าชอบสำหรับเรื่องนี้นะ คือหนังมันไม่ได้ยากเกินไป เรายังติดอย่างเรื่อง Kind of Kindness อะเรายังตีความไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ถึงขนาดดูจบก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมไปหา spoil ต่างๆ มาดูว่าสิ่งที่หนังมันจะนำเสนอคืออะไร บางทีมันก็ยากเกินไป แล้วก็ฟังเขาอธิบายก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ด้วย <laughs> คือมันรู้สึกว่ามันเป็นความส่วนตัวบางอย่างที่ผู้กำกับอยากนำเสนอแล้วกัน แต่ทีนี้อย่างเรื่องนี้กับ Poor Things เนี่ยเรารู้สึกว่าอยู่ในแนวเดียวกัน ที่มันสามารถเข้าใจได้ง่ายในบริบทของเนื้อเรื่อง แล้วก็ตีความได้ไม่ยาก รวมถึงถ้าคุณไม่อยากตีความไม่อยากจะไป crack มันเนี่ย ความสนุกพื้นฐานมันก็มีอยู่กับการเป็นหนังดราม่าจิตวิทยา ปะทะคารมกันด้วยจิตวิทยาบางอย่างที่ทำให้มันน่าตื่นเต้นน่าลุ้นตามได้เป็นหนังดราม่าอาชญากรรมระดับหนึ่งก่อนที่จะมีประเด็นอื่นเข้ามาเสริมนะซึ่งตัดความเป็นหนังต้องตีความหมายเนี่ยมันก็ยังดูสนุกอยู่แต่พอจับ message จับบริบทต่างๆที่หนังมันอยากจะสื่อเนี่ยมันก็ทำให้ตัวหนังมันมีมิติซับซ้อนขึ้นมุมมองนี้ก็เลยทำได้ดีทั้งสองส่วนไม่ยากเกินไป ตีความได้สนุกพื้นฐานได้ ทำได้ดีแต่ด้วยความที่เป็นหนังตลกร้ายระดับหนึ่งเนี่ยนะมันอาจจะแบบว่าไม่ได้บีบคนดูมากมายนะมันอยู่ในจังหวะที่ถึงจะมีสภาวะความเป็นตายพ่วงอยู่กับสถานการณ์ต่างๆเนี่ยแต่มันไม่ได้บีบเค้นคนดูจนถึงแบบน่ากลัวแล้วกันแต่เรารู้สึกว่ากำลังดีนะบางเรื่องเนี่ยสถานการณ์แบบเนี้ยแนวหนังแบบเนี้ยถ้ามันดูทรมานมากมาดูน่ากลัวมากเนี่ยไอ้ message ต่างๆเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้โฟกัสกับมันไงเพราะว่าไอ้สิ่งที่มันเอามาใส่เข้าไปเนี่ยบางทีมันก็ทำให้โฟกัสของคนดูมันกระจัดกระจายเหมือนกันแต่ตอนนี้คือเรารู้สึกว่าองค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันเอามาเสริมไม่ได้มาดึงความสนใจออกไปจาก message หลักของหนังละกันชอบเรื่องนี้สำหรับเรื่องนี้นะก็ขอให้ที่ 8.5 คะแนนครับ
ใครที่ไปดูมาแล้วนะ ก็มาคุยกันมาบอกกันได้ว่ารู้สึกยังไงคุยกันได้ทั้ง 2 ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook และ YouTube นะครับ Search DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยสำหรับการแจ้งเตือนเวลา Doc หนังอัพขึ้นใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ